ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีโกะนะคะ วันนี้นะโอ้โหต้องขอบคุณนะFC นะคะที่ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้นะคะ ก็ให้ชาวบ้านนะคะ ที่มาร่วมงานแล้วก็ นางรำที่มาร่วมงานนะคะ ได้ทานกัน นี่นะคะก็คิวแน่นเลยนะทุกคน ก็เลยแซ่บปะ เออลุงปรุงแล้วแซ่บได้ลุงปรุงเองอ่ะ โอ้ย เราจะติดไหมเนี่ย มินพลอย
มันไม่มี มันทำให้มีเสียงร้อง
เหรอแล้วไม่ติดเหรอ
มันเป็นแค่อา
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนเขาชกมวยเลยใช่ไหม
มันเป็นหนุมานถ้าเป็นหนุมาน
มินอร่อยไหมคะ เออโอ้โห ยกโป้ด้วยโอ้ยถ้าอร่อยกินเยอะๆนะคะ
ฮะ ฮะให้พี่นั่งตรงนี้เหรอ
<laughs> โอเค อ่ะนั่งกินแล้วนั่งกินแล้วนั่งกินกับพี่เจ้าคุณโอ้ไปชวนพี่เจ้าคุณมานั่งด้วยเหรอโอ้พี่เจ้าคุณนั่งเป็นเพื่อนน้องหน่อยค่ะ
แต่ชิม
เออน้องจะได้กินเยอะๆโอเค
มันหอดแหละมันคนละร้านแหละหนูขอเอาไอติมสีชมพูค่ะ
อ่ะพี่มานั่งเป็น บ่
อันมันไผ่
โอ้มันมีสองร้านเหรอ
อะไรนี่แหละไผ่ทอง แต่ว่าอันนี้มันเป็นอัน กะทิสดนั่นนะแม่
อืม
เอาหยีไปยายทีไม่ไอ้นั้น
อ๋อ
ไปทิ้ง
ค่ะ
ไม่อยาก ลอย
ตรงนั้นแหละค่ะ ในไอ้นั่นดำอ่ะ
อีเชฟรหัสอยู่นะ เชฟรหัส ต้องไปรหัสเชฟ เชฟแล้ว
อย่างอร่อยนะทุกคน อะไร
อร่อย
อร่อย
ที่ไม่ปล่อยเน็ต
อร่อยก็กินเยอะๆค่ะ
ที่ไม่ปล่อยเน็ตค่ะ
กินเยอะๆนะคะ
ที่ไม่ปล่อยเน็ตให้หรอก ปื้อ ใครขยับพื้นที่
<laughs> อร่อยไหมคะ โอ้โหอ่ะ อ่ะทีนี้จะทำยังไง โอ้ยโอ้ยแบ่งพี่เจ้าคุณเช็ดปาก <laughs> โอ้
ยุงกิน กินปลา กระต่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ กินดีๆลูกเดี๋ยวมันดีดเข้าตา
ก๋วยเตี๋ยวหรือกระต่อย
<laughs> โตย มันใช่ไหมโตยอ่ะ ทำไม ต้องเคี้ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวมันลื่นติดคอนะ
ยิงเข้าไป ป้า ไม่ได้นี่
โอเค โอ้ยมิน มินฟรีสิคะ ไปกินเลยค่ะเจ้าคุณ โอ้ย เพิ่งรู้แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวฟรี <laughs> ไปเอาแล้วครับ โอ้โห ไปเอาเลยลูก
สีไม่กินเหรอ
เพิ่งรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวฟรีเลยครับวะโอ้โห สงสัยจ้องอยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้า
ไป
อยากกินตั้งนานแล้ว
เจ้าคุณ อยากกินตั้งนานแล้ว แต่คิดว่าซื้อแล้วคงแบบผมไม่ได้พกตังค์ประมาณนี้ก็เลยมองอยู่อ่ะ
อันนี้ไม่กินเหรอคะ ฮะวันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ
วันเสาร์ค่ะบอกดิ
วันอะไรคะวันนี้
วันอะไรคะวันนี้ตอบก่อน
วัน
วันหยุด
<laughs> ตอบได้ตรงมากวันหยุด
โอ้ย วันหยุดวาซัน
วัน อะเสาร์
<laughs>
วันเสาร์
รู้จักแต่วันหยุด
เออ ไม่รู้จักเสาร์อาทิตย์
บ้าแหละ
พี่พลอยเอาช้อนด้วย ฮะ เอาช้อนด้วย
ช้อนมาทำอะไรลูก
เอาช้อนกินน้ำ
เอาก็ยกเลยไงลูก ทำไมต้องใช้ช้อนด้วย
หนูชอบกินช้อน ชอบกินช้อน
โอ้ยซดน้ำแบบช้อนนะบ่
คนอะไรชอบกินช้อน
อือหือ
เดี๋ยวรอก่อน
หนูชอบกินช้อนจริง
เอา เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวแหละ
อือไหนไหนไหนอันยกนี่พุ่ง
หันมาหาเลย
เอ้า <laughs> จำให้น้องหน่อย
ลื่น
มันลื่น
ไม่เป็นไรค่ะเอาขึ้นไปนั่งไหม
<laughs> เออมันลื่นนั่นวะ
บ่ลื่นจังไดชุดเพิ่นน่ะก็ลื่น
สุดกระหมอน
เออชุดก็ลื่น
อืม จ้า
มาเบิ่งกูนี่นะฮานุมานมันจะเหมือนฮานุมานกับป่านะแม่
มอง
ใช่เบิ่งเมื่อคืนนี้คักค่ะ
อืม
แต่ว่ายุงกัดน้องก็เลยพาน้องมาก่อน อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก อร่อยมากก็กินสิลูก
เป่าอี
อร่อยมาก แม่รู้สึกหิวข้าว
เย็นจัง
อะไรนะ
พี่บอยจะไปไหนมานั่งตรงนี้แล้ว
นะครับ โอ้เขาไอ้นั้น ไอ้ล่ำโขนล่ำโขน โขนหนุมาน ก็ มาดูคณะโขน
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ โอเค เอาพูด เอาก็พูดไม่ได้เหรอ พูดเฉยๆแล้วพี่แล้วเบ๊จะพูดทำไม ไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่ว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย พอก็ท่านนั้นก็เอาเส้นเล็กเส้นน้อยๆบอกว่าเส้นน้อยๆ ลูกสายฟ้าของนายย่า
ลูกสายฟ้า
ลูกสายฟ้านั่งกินไอศครีมเขาไม่รู้ว่าเป็นโรงทาน เออเขารู้ว่าก๋วยเตี๋ยวฟรีเหรอเขาบอกงี้ ลงสายแบบจ้องอยู่แล้วแบบแต่ผมมีตังค์ไหมเนาะจะคิดอยู่ในใจน่ะนะ แต่ทีนี้ทำไมคนมันเยอะแล้วถามทีนี้ เรียกเขาก๋วยเตี๋ยวฟรีเหรอเขาบอก ลูกชายสายฟาด เอออันนั้นแหละ
อะไรอยากได้สามเส้น
โอเคขอบคุณค่ะ 9 นาทีพุ่น
โอเค นี่นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ